หลังจากที่ มีผู้เสียชีวิตคนหนึ่งก็คือแฟนสาวของเขาเนี่ยน้องเบนซ์เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ก็น้องเบนซ์คือคุณสุภานีสิงห์นันตกูลเนี่ยนะฮะก็ที่ว่าผลการชันสูตรเนี่ย ยังไม่ออกบ้างนะครับแล้ว
ใช่
อืม
ก็ทางญาติก็เคลือบแคลงสงสัยสาเหตุการตาย
ครับ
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 ไม่เชื่อว่าเสียชีวิตจากการสำลักควัน
ฮะ
นะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับมีความคืบหน้าครับพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผบตรนะเขาเดินทางไปที่เทศบาลเมืองลาดสวายนะ
อืม
ที่อำเภอลำลูกกาปทุมธานีนะแล้วก็เรียกประชุมพลตำรวจตรีสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บังคับการปทุมธานีนะฮะแล้วก็เจ้าของพื้นที่ครับพันตำรวจเอกสมิทธสารอดผู้กำกับสภ.คูคตเนี่ยนะครับก็มาแล้วก็มาพูดคุยนะแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
ก็ติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดนะเห็นว่าเมื่อวานนี้มีการเรียกคุณบอลบางแก้วมาใช่ไหมฮะ
ให้ปากคำ
ใช่ครับเมื่อวานก็มีหลังจากการประชุมนะครับประชุมทีมสืบสวนทีมสอบสวนนะครับแล้วก็เดินทางไปที่บ้านของคุณบอลนะครับ
ครับ อ๋อไปที่บ้านคุณบอลเลยนะ
ใช่ครับ
ครับผม
ในพื้นที่สภ.คูคตเนี่ยก็
ครับ
มีการเขาใช้คำว่าอะไรจำลองเหตุการณ์
อ๋อ
ก็เลยให้คุณบอลเนี่ย จำลองเหตุการณ์อยู่ที่บ้านว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนบ้าง
ครับ
อืม
อืม
ที่ไหนบ้างทำอะไรบ้างระหว่างนั้นนะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จึงแล้วเสร็จ
อ่า คือ คือทำให้ดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม ใช่
ใช่
แล้วก็ตัวเองเนี่ยทำอะไรบ้างช่วยใครวิ่งขึ้นวิ่งลงยังไงทำทุกอย่างให้เหมือนกับวันนั้นเลย
ใช่ ใช่
เหมือนกับแบบว่าเล่าเรื่องเลยว่าอ่ะตำรวจสงสัยตรงไหนอ่ะตอนนั้นคุณบอลอยู่ตรงนี้
อืม
เริ่มเพลิงไหม้อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมากนะครับ
อืม
ก็ตอนตำรวจพอใจแล้วก็กะก็ก็สามารถจะ สรุปสำนวนได้ภายในมกราปีหกสองคือปีหน้า
อ่านะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปจำลองเหตุการณ์เนี่ยฮะทางพลตำรวจเอกวิรชัยก็เผยผลชันสูตรศพ
อ่าใช่ครับอันนี้
ครับ
นะฮะ
อันนี้คนแข่งใจกันเยอะ
อ่าเผยมาแล้วนะฮะผลการชันสูตรของแพทย์โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะฮะรายงานมาว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากสูดควันพิษเข้าไปในร่างกายเป็นจำนวนมากนะฮะ
อืม
ในทางเดินหายใจมีเขม่าวควันหนามากส่วนบาดแผลตามร่างกายที่พบจากภาพถ่ายที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบในวันเกิดเหตุนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
พบว่าสอดคล้องกับที่ระบุว่าแผ่นฝ้าหล่นมาทับผู้ตายแล้วก็เกิด
อืม
อืม
จากไฟไหม้นะฮะไม่ได้มีบาดแผลที่เกิดจากการฟกช้ำหรือกระดูกหักแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามครับต้องรอผลการการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้งว่าสอดคล้องต้องกันหรือไม่
ครับ
นะฮะ
ซึ่งซึ่งประเด็นที่พบเขม่าในปอดเนี่ยมันก็จะชัดเจนว่าเสียชีวิตเพราะสูดควันนะครับ
สำลักควัน
ถ้าสมมติว่าถ้า ถ้าคุณคุณน้องเบนเนี่ยเสียชีวิตก่อนก็จะไม่ควันในปอดก็จะไม่มี
เสียชีวิตก่อน ไม่มีควัน ถูกต้องฮะ
อันนี้ก็ค่อนข้างจะเคลียร์ในระดับหนึ่ง